สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับ มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านนายกรัฐมนตรีโดนัลด์ทัสของโปแลนด์ครับซึ่งเคยดำรงตำแหน่งประธานสภายุโรปตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเก้า ได้โพสต์ข้อความความคิดเห็นของตัวเองลงบน X นะครับเกี่ยวกับการเลือกตั้งของสหรัฐว่าแฮร์ริสหรือทรัมป์บางคนอ้างว่าอนาคตของยุโรปขึ้นอยู่กับการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาในขณะที่ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับเราเป็นอันดับแรกแล้วสหภาพยุโรปจะจัดการเรื่องต่างๆได้ด้วยตัวเองและในที่สุดก็จะเติบโตขึ้นและเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของตัวเองไม่ว่าผลลัพธ์ของการเลือกตั้งสหรัฐจะเป็นอย่างไรยุคสมัยที่ประเทศต่างๆในยุโรปได้รับความปลอดภัยจากสหรัฐได้สิ้นสุดลงแล้วขณะเดียวกัน Financial Times สื่อของอังกฤษก็ออกบทความระบุว่าชาวยุโรปจำนวนมากนอนไม่หลับเพราะกังวลว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะชนะการเลือกตั้งและจะทำลายการรับประกันความปลอดภัยที่สหรัฐมอบให้กับพันธมิตรทั้งในรูปแบบนาโต้และเรื่องของร่มนิวเคลียร์นอกจากนี้ผู้สนับสนุนยูเครนในยุโรปยังกังวลว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นอาจพยายามยุติสงครามในยูเครนด้วยเงื่อนไขที่เท่ากับเป็นชัยชนะของรัสเซียและของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน Financial Times ระบุด้วยว่าชาวยุโรปส่วนใหญ่จะรู้สึกสบายใจมากกว่าหากเป็นกามาลาแฮร์ริสชนะการเลือกตั้ง ระหว่างการหาเสียงกามาลาแฮร์ริสได้แสดงการสนับสนุนอย่างแน่วแน่ต่อนาโต้และสัญญาว่าจะสนับสนุนยูเครนต่อไปและเน้นย้ำถึงความสำคัญของพันธมิตรของสหรัฐ ขณะเดียวกันนั้นสหรัฐก็จะมีการให้ข้อมูลว่าเวลานี้เจ้าหน้าที่ยุโรปได้เริ่มมีการเตรียมการเกี่ยวกับการเปลี่ยนการสนับสนุนทางทหารของสหรัฐจำนวนมากสำหรับยูเครนเพื่อป้องกันการปรับเปลี่ยนทิศทางของทำเนียบขาวเกี่ยวกับยูเครนที่อาจจะเกิดขึ้นโดยสหภาพยุโรปและนาโต้กำลังเตรียมการให้การช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนที่เป็นวงกว้างขึ้นและพยายามผลักดันให้เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งเดือนพฤศจิกายนนอกจากนั้นสหภาพยุโรปรู้ดีว่ายุโรปอาจเผชิญกับปัญหาความปลอดภัยหากโดนัลด์ทรัมป์ตัดสินใจถอนทหารสหรัฐอเมริกาออกจากดินแดนยุโรปซึ่งถือว่านี่เป็นการโจมตีที่ร้ายแรงเนื่องจากยุโรปเคยชินกับความจริงที่ว่าสหรัฐให้การคุ้มครองในกรณีเกิดความขัดแย้งต่างๆขณะที่ในส่วนของยูเครนนั้นก็ได้มีการเตรียมการไว้แล้วเช่นกันโดยประธานาธิบดีของยูเครนวางแผนที่จะใช้กองทุนและกองกำลังภายในประเทศเพื่อดำเนินการทางทหารต่อไปในกรณีที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นขึ้นสู่อำนาจทั้งนี้ผลสำรวจเมื่อเดือนตุลาคมพบว่าบริษัทวิจัยซาวันต้าซึ่งดำเนินการทั้งในสเปนอิตาลีฝรั่งเศสเยอรมนีเนเธอร์แลนด์รวมถึงโปแลนด์พบว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศเหล่านี้เชื่อว่าการที่กามาลาแฮร์ริสดำรงตำแหน่งผู้นำสหรัฐอเมริกาจะเป็นผลดีที่สุดต่อความมั่นคงของยุโรปโดยระดับความไว้วางใจที่มีต่อกามาลาแฮร์ริสในประเทศเหล่านั้นพบว่าที่สเปนสูงที่สุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่โปแลนด์มีความไว้วางใจต่ำสุดอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เป็นอีกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ